นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะธัมโมหะเวรคติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุกติงคัจฉันติธัมมจารี ติอิอิอิ ณ บัดนี้ อาตมาภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาในธรรมานิสังสกถา แสดงถึงอานิสงส์แห่งการประพฤติปฏิบัติธรรม พอสมควรแก่กาลเวลา ดำเนินความว่าผู้ประพฤติธรรมโดยสุจริต คือมุ่งมั่นใฝ่ใจแต่ทางธรรม ย่อมไม่ตกต่ำเดือดร้อนในกาย เรียกว่ามนุษยธรรม คือเป็นธรรมของมนุษย์ให้ผ่องแผ้วปราศจากมลทิน ตรงกันข้ามกับคำว่าทุจริต คือทำไม่ดี พูดไม่ดีคิดไม่ดี ต่อหน้าที่หรือบุคคล เรียกว่าทุจริต มีผลให้เกิดความทุกข์ เดือดร้อนกระสับกระส่าย แม้ตนเองก็ติเตียนตนเองไม่ได้ เพราะเป็นช่องทางให้ขาดความนิยมนับถือในสังคม ไม่เป็นที่ไว้วางใจของผู้อื่น ด้วยเหตุดำเนินชีวิตผิดหลักธรรมที่ดีของ มนุษย์ ผลของการประพฤติทุจริตไม่มีโอกาสและช่องทางที่จะหลีกเลี่ยงได้ ท่านแสดงว่าเป็นเหมือนเงาตามตัวที่ติดตามตัวไปฉะนั้น คำว่าทุจริตหรือสุจริต ท่านรวมเรียกว่ากรรม เพราะเกิดด้วยการคิดการทำพร้อมทั้งกายวาจาใจ สุจริตท่านเรียกว่ากรรมดีเพราะทำดีคิดดีพูดดี เป็นฝ่ายกุศล ทุจริตเรียกว่ากรรมชั่ว เพราะไม่ทำดีพูดไม่ดีเป็นฝ่ายอกุศล กรรมทั้งสองประการนี้เป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะทำในฐานะและชื่อเสียงของบุคคลให้แตกต่างกัน ข้อนี้สมด้วยวจนะประพันธ์พุทธภาษิตว่า กัมมังสัตเตวิภัชติ แปลว่ากรรมย่อมจำแนกบุคคล ให้มีฐานะต่างกันดังนี้ สมดังพระพุทธภาษิต ที่ได้ยกขึ้นเป็นนิกเขปบทณเบื้องต้นนั้นว่า ธัมโมหเวรกติธัมมจาริงเป็นอาทิ ซึ่งแปลเป็นใจความว่า ธรรมนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมอันบุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ นี้เป็นอานิสงส์ในธรรมที่ประพฤติดีแล้ว ผู้ประพฤติธรรมไม่ไปสู่สุคติดังนี้ พุทธภาษิตเป็นแนวทางของท่านพุทธมามกชน ปลุกใจให้เกิดความเลื่อมใสปฏิบัติตาม เพราะเป็นธรรมที่สมเหตุสมผลทุกประการ ส่วนธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา มีนัยยะวิจิตรพิสดาร พระธรรมสังคีติกาจารย์ได้เรียบเรียงเป็นหลายหมวดหลายหมู่ ก็เพื่อให้พุทธศาสนิกชนเลือกคัดปฏิบัติให้สมแก่ภูมิและฐานะ เฉพาะในที่นี้จะขอนำสุจริตธรรม มาตั้งเป็นกระทู้อธิบายว่า เพราะสุจริต ธรรมนี้ สมควรแก่บุคคลทั่วไปจะปฏิบัติได้ สุจริตแปลว่าประพฤติดีประพฤติชอบ พร้อมด้วยกายวาจาใจ ซึ่งตรงต่อหน้าที่และบุคคลทั่วไป สุจริตเป็นธรรมอันขาว เป็นธรรมะอันสะอาด อีกนัยยะหนึ่ง ท่านอีกนัยยะหนึ่ง ถ้าท่าน ผู้ปรารถนาจะประคองฐานะของตน มิให้ตกต่ำ ดำเนินชีวิตให้ได้รับความสวัสดี จำเป็นแท้จะต้องศึกษา และอบรมอัธยาศัยของตน ให้หนักแน่นมั่นคงในหิริโอตตัปปธรรม คือมีความละอายต่อบาป สะดุ้งกลัวต่อโทษของความประพฤติทุจริตได้แนบแน่น เป็นอัธยาศัยอยู่ภายใน เพราะหิริโอตตัปปธรรมเป็นธรรมอันผ่องแผ้ว บรรพบุรุษของชาติจึงได้ยึดถือความละอายและความสะดุ้งกลัวต่อโทษทุจริตนี้ เป็นอุดมคติสำคัญยิ่งในทางดำเนินชีวิต และเชื่อว่า ความละอายและความสะดุ้งกลัวเป็นเหมือนรั้วป้องกันความประพฤติเสียหายได้ทุกอย่าง เป็นกำลังใจทางดำเนินชีวิต ต่อสู้อุปสรรค แหวกทางขัดข้องให้ปลอดโปร่งด้วย ข้อนี้เห็นได้ตามประวัติศาสตร์จะทราบได้ว่า ชาติไทยแรกได้รับความสวัสดีปลอดภัย ดำรงเอกราชมาได้จนบัดนี้ ก็เพราะบรรพบุรุษของชาติมีหิริโอตตัปปธรรม คือความละอายและความสะดุ้งกลัว ในเหตุที่ควรอายควรสะดุ้งกลัวประจำอยู่ภายใน ติดมาเป็นนิสัยของอนุชนมาจนบัดนี้ เพราะฉะนั้นผู้ปรารถนาความสุขอันเกิดจากความสงบ ควรศึกษาสดับฟังหิริโอตตัปปธรรม ไว้เป็นเครื่องอบรมใจ เพราะหิริโอตตัปปธรรมเป็นไปด้วยความสงบ นักปราชญ์ท่านเรียกว่าเทวธรรม คือเป็นธรรมของเทวดา การอบรมก็ไม่ยากเกินวิสัยที่จะทำได้ เพราะหิริความละอายใจ โอตตัปปะความสะดุ้งกลัว คือทำความรู้สึกให้เกิดขึ้นจากใจ ควรละอายและสะดุ้งกลัว ผลของความประพฤติชั่ว ทุจริตต่างๆ ให้แนบแน่นอยู่ในใจทุกขณะ กับหมั่นอบรมใจให้นึกคิดแต่ในสิ่งที่ดี คือนึกถึงชาติตระกูล ศาสนา อันเป็นสมบัติของตนที่ได้มาแล้ว ไม่ยอมให้เสื่อมโทรมและขาดสูญ มุ่งความเจริญก้าวหน้าในชาติปัจจุบัน และอนาคตก็จักได้ประสบสันติสุขอันควรแก่การปฏิบัติโดยแท้ คุณธรรมที่ได้นำมาแสดงโดยในสังเขปนี้ จักเป็นธรรมที่ดีและสุจริตธรรม ที่ทำให้บุคคลเจริญ ไม่ตกต่ำเป็นสวากขาตธรรม คือธรรมที่พระองค์ตรัสดีแล้ว ควรที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะพึงนำไปประพฤติปฏิบัติโดยสม่ำเสมอเป็นนิจ จักได้ผลให้ประโยชน์ จักได้ผลให้ประโยชน์แก่ท่านอย่างแท้จริง ดังแสดงมาด้วย ประการฉะนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้